การบล็อกชิ้นงานหรือว่าการรีดชิ้นงานนะคะ บีก็จะใช้เตารีดไอน้ำค่ะ ก่อนอื่นก็ขึงงานให้ตึงก่อนนะคะ แล้วก็อย่าลืมเปิดสวิตช์ไอน้ำด้วยนะคะ ส่วนความร้อนก็จะใช้ความร้อนสูงสุดค่ะ หลังจากเตารีดร้อนแล้วนะคะ ก็จับให้เตาอยู่เหนือผ้าประมาณหนึ่งเซนติเมตรค่ะ ความร้อนจากไอน้ำจะทำให้ตัวของไหมคลายตัวก็จะทำให้ชิ้นงานเรียบมากขึ้นค่ะ ที่บีไม่ใช้วิธีรีดนะคะ ลงไปบนชิ้นงานเลย เพราะว่าไม่ต้องการให้ตัวของลายถักนะคะ ออกมาแบนนะคะ แต่ตรงนี้ก็แล้วแต่ชอบนะคะ บางคนอาจจะชอบให้ลายถักแบนแล้วมันก็รีดหรือว่าบล็อกง่ายกว่านะคะ แต่ของบีอยากให้ตัวของลายถักมันดูมีมิติมีความหนานะคะ ก็เลยใช้เป็นการถือตัวของเตารีดอยู่เหนือชิ้นงาน แล้วก็ใช้ความร้อนจากไอน้ำในการทำให้ผ้าเรียบแทนค่ะ